กระแสคนใหม่กำลังมาแรง คนดังคนนี้เธอคือใครกัน ทำไมถึงมีแฟนคลับแห่พูดถึงจนน้องต้นข้าวสุปรียาถึงกับแซวกลางเวที คืนนี้แอดมินสาวไอจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามเรื่องราวสุดฮือฮาที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวเพียงคนเดียว แต่เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวที่กำลังถูกจับตามอง และกลายเป็นอีกหนึ่งดาวดวงใหม่ที่แฟนคลับต่างพูดถึงไม่หยุด ศิลปินดาวดวงใหม่คนนี้กำลังฮอตไม่แพ้น้องต้นข้าวสุปรียาเลยทีเดียวค่ะ เพราะทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในงานหรือบนเวที แฟนคลับจำนวนมากต่างพากันกรูเข้าไปขอถ่ายรูป รอยยิ้มและบรรยากาศรอบตัวเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ไม่เพียงแค่นั้น ในโลกโซเชียลเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ตอนนี้มีการแชร์โพสต์ พูดถึงและคอมเมนต์ถึงผู้หญิงคนนี้อย่างล้นหลาม โมเมนต์สุดน่ารัก ระหว่างที่เหตุการณ์ไฟดับ น้องต้นข้าวยังหยอกล้อและพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งกลางเวที ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือคุณแม่ของเธอเอง ทำให้แฟนคลับฮือฮาและหัวเราะไปตามๆกัน กระแสคนใหม่มาแรง หลังการแสดงจบลง แฟนคลับจำนวนมากต่างเข้าไปขอถ่ายรูปกับคุณแม่ของน้องต้นข้าว ทำให้บรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ จนคุณแม่เองเริ่มกลายเป็นดาวดวงใหม่ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ เหตุการณ์ในคืนนั้นจึงไม่ใช่เพียงการแสดงดนตรี แต่เป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าจดจำ ตั้งแต่วิกฤตไฟดับที่ถูกเปลี่ยนเป็นความสนุกสนาน ไปจนถึงการปรากฏตัวของคุณแม่ที่เริ่มกลายเป็นกระแสคนดังคู่ขนานไปกับลูกสาว ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากโมเมนต์เล็กๆบนเวทีการแสดง เมื่อน้องต้นข้าวสุปรียาหยอกล้อและพูดถึงคุณแม่ของตัวเองแบบขำๆ ท่ามกลางสายตาผู้ชม เสียงหัวเราะดังลั่นฮอลล์ทันที ความน่ารักและความเป็นธรรมชาติเหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้น และที่สำคัญแฟนคลับจำนวนมากต่างยกมือถือขึ้นมาบันทึกภาพและวิดีโอไว้ทันที จนโมเมนต์สั้นๆ กลายเป็นการเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการ ที่ทำให้คุณม่าของน้องต้นข้าว กลายเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่แฟนอยากรู้จักและให้ความสนใจมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในงานเท่านั้น หลังการแสดงจบ กระแสในโลกออนไลน์ก็ยิ่งร้อนแรง แฟนคลับหลายคนแชร์ภาพพร้อมเขียนคอมเมนต์ถึงคุณแม่เอาไว้อย่างอบอุ่น เสียงจากแฟนคลับ เป็นภาพที่ประทับใจมากค่ะ พ่อแม่เป็นบ่อเกิดแห่งความเจริญ เอ็นดูความน่ารัก ดีใจด้วยมากๆ ค่ะ ดีใจครับ มีแม่อยู่ข้างกาย ติดใจครับ เห็นแล้วชื่นใจจริงๆ เสียงเรียกจากแม่ในงานคอนเสิร์ต แค่ได้ยินก็ขนลุก ภาพนั้นที่สุดเลยต้นข้าว คุณแม่สวยมาก ลูกสาวก็น่ารักค่ะ วันนี้ดูจากภาพก็รู้เลยว่า ลูกสาวตัวเล็กๆ มีดาวดวงใหญ่ คอยปกป้องอยู่ข้างๆ คำพูดจากแฟนคลับเหล่านี้สะท้อนอย่างชัดเจนว่า คุณแม่ของน้องต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ติดตามอยู่เบื้องหลังอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นบุคคลที่แฟนให้ความยอมรับ และมองเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบันเทิงเล็กๆ ที่อบอุ่นและทรงพลัง นอกจากน้องต้นข้าวสุปรียาจะเป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังส่องแสงบนเวทีแล้ว ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้แฟนคลับตื่นเต้นไปตามกันค่ะ เพราะมีข่าวแว่วมาว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ทั้งคุณแม่และคุณพ่อของน้องต้นข้าว จะมีผลงานร่วมกันผ่านช่องทาง YouTube ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิด จากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่เริ่มถูกพูดถึง และกลายเป็นกระแสใหม่มาแรงในโลกโซเชียล จนแฟนคลับหลายคนยกให้เป็นคนดังคนใหม่ที่ทุกคนอยากรู้จักมากขึ้น คราวนี้การที่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่จะปรากฏตัวเคียงข้างลูกสาวอย่างจริงจังในสื่อออนไลน์ ก็คงจะทำให้บรรยากาศอบอุ่นและสนุกสนานยิ่งกว่าเดิม แฟนคลับหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากเห็นแค่ต้นข้าวบนเวที แต่อยากเห็นทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกัน และเมื่อสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงในช่อง YouTube ก็ทำให้กระแสความสนใจพุ่งแรงขึ้นอีกระดับ นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของศิลปินดาวรุ่งเพียงคนเดียว แต่คือครอบครัวศิลปินที่กำลังจะสร้างความสุขและมอบความทรงจำใหม่ๆ ให้กับผู้ชมทุกคนผ่านหน้าจอ สำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาแล้ว การก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินดาวรุ่งในวันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถเพียงลำพัง แต่เกิดจากแรงสนับสนุนอันยิ่งใหญ่จากคนรอบข้างที่รักและเชื่อมั่นในตัวเธอมาโดยตลอด คุณพ่อและคุณแม่คือกำลังใจที่สำคัญที่สุด คอยดูแล ประคับประคอง และเป็นร่มเงาให้ต้นข้าวเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน หรือจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพียงใด ก็ยังคงอยู่เคียงข้างลูกสาวเสมอ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีคุณย่าที่เปรียบเสมือนรากแก้ว คอยหล่อเลี้ยงด้วยความรัก ความอบอุ่น และคำสอนที่จริงใจ อีกทั้งยังมีครูนิวและผู้ใหญ่หลายท่านที่คอยสั่งสอน มอบโอกาส และเปิดทางให้ต้นข้าวได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ FC แฟนคลับทุกๆ คน ทุกคำปรบมือ ทุกกำลังใจ และทุกข้อความที่ส่งถึงน้องต้นข้าว ล้วนแล้วแต่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่ทำให้ต้นกล้าเล็กๆ ต้นนี้เติบโตขึ้นมาอย่างสง่างาม จนกลายเป็นต้นข้าวที่ยืนหยัดอยู่บนเวทีใหญ่ในวันนี้ เพราะการเดินทางของศิลปินไม่เคยมีใครก้าวไปได้เพียงลำพัง และต้นข้าวก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เมื่อมีครอบครัวที่แข็งแรง มีผู้ใหญ่ที่สนับสนุน และมีแฟนคลับที่รักอย่างจริงใจ ความฝันที่ดูเหมือนไกล ก็สามารถเติบโตงดงามเป็นความจริงได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นึกย้อนไปถึงหลาย ๆ ตัวอย่างในอดีต ที่ศิลปินชื่อดังไม่ได้เฉิดฉายเพียงลำพังบนเส้นทางบันเทิง แต่กลับมีคนในครอบครัวก้าวขึ้นมามีบทบาท จนกลายเป็นที่รักของแฟนคลับไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง หรือแม้แต่คู่ชีวิตที่คอยเป็นแรงใจสำคัญ ทุกครั้งที่พวกเขาออกมาอยู่ข้างๆ ศิลปิน ก็จะได้รับการยอมรับ ความรัก และกลายเป็นที่จดจำของแฟนอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ในวงการบันเทิง ความจริงใจและความอบอุ่นจากครอบครัวมีพลังมากพอที่จะสร้างกระแสได้ไม่แพ้การแสดงบนเวที เพราะแฟนคลับไม่ได้เพียงแค่ชื่นชมศิลปินในบทบาทของนักร้อง หรือผู้แสดงเท่านั้น แต่ยังสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ที่มีครอบครัว มีความรัก และมีสายสัมพันธ์ที่แท้จริงคอยหล่อเลี้ยงอยู่เบื้องหลัง และนั่นเองจึงทำให้ครอบครัวของศิลปินหลายคนกลายเป็นเหมือนคนดังโดยไม่รู้ตัว เพียงเพราะพวกเขามีหัวใจที่จริงใจ และยืนหยัดอยู่เคียงข้างคนที่รักอย่างแท้จริง เหตุการณ์ครั้งนี้สอนเราได้หลายเรื่อง 1. ครอบครัวคือพลังสำคัญ ศิลปินจะก้าวไกลได้ต้องมีแรงสนับสนุนจากครอบครัว 2. ความเป็นธรรมชาติดึงดูดใจเสมอ คุณแม่ไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคนดัง แต่ความจริงใจกลับทำให้แฟนๆ รัก 3. กระแสใหม่เกิดได้เสมอ แม้จะไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ แต่ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็สามารถเป็นประเด็นได้ในพริบตา จากโมเมนต์เล็กๆ ที่ลูกสาวหยอกล้อคุณแม่กลางเวที กลายเป็นกระแสใหญ่ที่ทำให้แฟนคลับและผู้ชมหลายคนเริ่มสนใจ และยกให้คุณแม่เป็นดาวดวงใหม่อีกดวงหนึ่ง นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของศิลปินดาวรุ่ง แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่า เบื้องหลังที่แข็งแรงย่อมผลักดันให้ดาวดวงหนึ่งเปล่งประกาย และในบางครั้ง เบื้องหลังก็สามารถเปล่งประกายออกมาได้เองเช่นกัน และนี่คือเรื่องราวกระแสใหม่มาแรง คนดังที่ใครๆ กำลังพูดถึง ใช่ค่ะ เธอคือคุณแม่ของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ลูกสาวถึงกับแซวกลางเวที หากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องมักหมอลำนิวส์ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อน ข่าวดัง และโมเมนต์อบอุ่นจากเวทีหมอลำ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ